สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะวันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ เราจะมาเจาะความรักนะคะสำหรับ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูสำหรับมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ราศีนี้จะเป็นธาตุดินเอ้ยราศีนี้จะเป็นธาตุไฟขอโทษที นะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราจะมาดูในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ อยากซีเรียสอยากเคร่งเครียดกับการทำนายนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตปัจจุบันหรืออนาคต แต่ในที่นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอนาคตความรักนะ วันนี้ก็คือปัจจุบันพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตก็เป็นอนาคตเราจะไม่ได้ทำนายอนาคตตลอดนะ เป็นช่วงสั้นๆในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดูได้นะคะรวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะแต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม คุณยึดชาวธนูได้เลยนะคะสำหรับการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะเราจะมาดูทุกสถานะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วคนที่คบกันอยู่รวมทั้งคนที่เป็นโสดดูซิว่า เป็นอย่างไรบ้างในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ จริงๆแล้วชาวธนูนะเป็นคนที่มองการไกลวางแผนอนาคตไว้ดีนะถ้าจะมีใครสักคนเนี่ย นะถึงแม้ว่า อารมณ์จะร้อนหรือ เป็นคนที่เจ้าทิฐิหน่อย นะแต่ก็เวลาตัดสินใจก็เด็ดขาดเหมือนกัน แล้วก็ วางแผนอนาคต นะจะอยู่กันยังไง จะไปกันรอดไหมจะทำอย่างไรดีกับปัญหา นะจะค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะในสภาวะช่วง ครึ่งปีหลังนี้สำหรับคนที่มีปัญหานะ นะคะ ใครที่ไม่มีปัญหาก็ดูผ่านๆนะคะอย่าไปจริงจังอย่ามาซีเรียสนะเพราะว่ารู้สึกว่า ช่วงนี้ชาวธนูค่อนข้างจะมีวิบากกรรมในเรื่องของความรัก แต่ก็มีโอกาสเริ่มต้นที่ดีต่อกันอยู่ นะคะ อืมในความสัมพันธ์มันเป็นวิบากกรรมเข้ามาหาทางออกแก้ไขปัญหา ความรักยุ่งเหยิงอีลุงตุงหนังหาทางออกที่ดี มืดแปดด้านไม่จะเอาไงดีกับความรักโดยเฉพาะคนที่คบกันเนี่ย แล้วก็ปัญหามือที่สามหรือปัญหารักสามเศร้าหรือการอกหัก ผิดหวังเสียใจจากคนรักเนี่ย ช่วงนี้ค่อนข้างทิฐิ นะเอาแต่ใจตัวเองนะคะไม่ยอมอะไรง่ายๆนะคะ อืม เอาตัวเองเป็นที่ตั้งบางทีก็ต้องมีสตินะคะฟังเหตุฟังผลไว้บ้างก็ดีนะคะช่วงนี้ชาวธนูถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ทำอะไรวางแผนก็ตามแต่ว่ามันเป็นช่วงวิบากกรรมเข้ามานะคะคุณต้อง นะคะ เพื่อความรักคุณต้องลดทิฐิลงนะคะ จริงๆแล้วชาวธนูเนี่ย มีความรักให้กับคนรักไม่น้อยเลยนะแต่ว่าในช่วงนี้อย่างที่บอกมันเป็นวิบากกรรมเข้ามานะคะ มีโอกาสก็ชวนกันไปทำบุญนะคะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะ ทำแล้วตัวเองสบายใจทำแล้วมีความสุข แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุขนะคะ คนรักถือว่านะเขาก็มีความสุขของเขาอะนะก็ไม่ได้สนใจหรอกคุณจะเดือดเป็นเดือดเป็นร้อนยังไงก็ตาม เขารักครอบครัวนะแล้วก็ เอ่อ ไม่ไปไหนหรอกนะ รักครอบครัวนะอยากจะสร้างอนาคตนะบางท่านเนี่ยนะ มี <coughs> ปัญหาเรื่อง จะอยู่หรือจะไปเนี่ยคนรักกำลังตัดสินใจอยู่นะคะในอนาคตเนี่ยยังไม่มั่นใจอยู่ จะเอายังไง อืม นะคะ นี้เรามาดู คนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเลยดีกว่า ลืมบอกนะในหมวดหัวข้อที่สองนี้จะเป็นความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักส่วนหัวข้อที่สามนะบอกท่านสมาชิกทำให้แล้วนะคะท่านสมาชิกใหม่ ก็คือความรู้สึกของคนรักไปดูได้ในลิงก์ข้างล่างเนี่ยถ้าคุณอยากรู้ว่าเขารู้สึกอะไรยังไงตอนนี้ทำไมรู้สึกว่า เฉยๆเมยๆไม่ได้สนใจหรือว่าไม่กระตือรือร้น นะ จะเอาไงก็ไม่ว่ามาสักทีก็ไปดูได้ในหัวข้อที่สามนะคะ คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วแล้วเนี่ยรู้สึกสับสนในความในความรู้สึกนี้ยังสับสนไม่รู้จะเลือกเส้นทางไหนดี ใจอยากเริ่มต้นชีวิตนะใจอยากเริ่มต้นที่ดีต่อกันพยายามพูดจา นะหวานล้อมหรือพูดจาอะไรก็ตามให้ให้มีเขาเรียกไงให้มีความรู้สึกดีๆต่อกัน คนรักเขาก็โอเคอยู่นะคุณจะว่ายังไงก็แล้วแต่คุณเขาก็มีความสุข เขาก็ยังรักอยู่นะ อืมแต่ว่าด้วยวิบากกรรมนี่แหละมันทำให้ปัญหาที่มันมันเกิดขึ้นเนี่ย เนี่ย กับการเขาเรียกว่าการหว่านเสน่ห์ก็ได้นะหรือพูดจากับคนโน้นคนนี้เหมือนกับ เอ่อเหมือนกับหว่านเสน่ห์นะทำให้คนรักอาจจะ ไม่พอใจรวมทั้ง เจ้าชะตาเองก็ตามนะคะ บางทีปัญหาของคนที่มีครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องก็คือไม่ได้ดั่งใจ อ่าคุยกันเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจ นะปัญหาที่มันแบกไว้หรืออยากได้โน่นหรืออยากได้นี่อยากทำโน่นอยากทำนี่ คนรักก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อ่ามันเป็นอย่างนั้น พูดจาอะไรก็แล้วนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะต้องค่อยคุยค่อยเจรจากันซึ่งชาวธนูเนี่ยเป็นคนที่ เก่งและมีเสน่ห์ในการพูดกับคนรักอยู่แล้วนะคะก็ยังรักครอบครัวอยู่นะคนรัก ชาวธนูเองก็เถอะนะ ก็ถือว่าคนที่มีครอบครัวนี่ถึงแม้จะมีปัญหากันนะ ก็สามารถที่จะคุยกันได้ผ่านปัญหาอุปสรรคได้นะคะ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขปัญหาที่มันแบกไว้กับปัญหาต่างๆที่มันไม่ได้ดังใจ นะคะ อื แต่ว่าในความสัมพันธ์อย่างที่บอกมันยังยุ่งยุ่งอยู่ถึงจะมีปัญหาเนี่ยมันเป็นช่วงวิบากกรรม การไม่เข้าอกเข้าใจการเอาแต่ใจตัวเองบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้มีเรื่องเออมันเป็นอย่างนั้นนะชาวธนูในช่วงนี้ อ่า ในความรักของคนที่มีครอบครัวเนี่ย อ่า อย่างไรก็ตามนะก็มาพูดคุยกัน ตกลงกันได้ก็เริ่มต้นกันที่ดีมันเป็นอย่างนั้น นะจะหนักหน่อยก็คนที่คบกันเนี่ยโอ้โหทะเลาะกันหนักคุยกันไม่เข้าใจเลยแต่ยังรักกันอยู่นะคนรักก็อาจจะคิดว่าเมื่อไหร่จะพาไปพบครอบครัวเมื่อไหร่ อ่า จะไปพบครอบครัวเขาหรือเมื่อไหร่จะชวนเขาไปพบกับครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ยัง รักกันดีอยู่นะโดยเฉพาะชาวธนูก็รักคนรักมากนะคะ ยังรักกันมากติดตรงที่ว่ามันคุยกันไม่เข้าใจ นะมันทำให้มีความรู้สึกเสียใจผิดหวังอยู่ บางทีก็เจ้าอารมณ์เหมือนกันนะช่วงนี้มันหงุดหงิดเพราะอะไรมันไม่ได้ดังใจ ปัญหาการเก็บหอมรอมริบปัญหาการสร้าง ฐานะปัญหาการ ที่จะเก็บหอมรอมริบเพื่อจะซื้อบ้านซื้อซื้อรถซื้อสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์อะไรก็ตาม นะที่จะสร้างร่วมกันเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันคุยกันไม่เข้าใจ เนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกว่าทะเลาะกันหรือขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆมันเข้าใจกันผิดได้ง่ายๆโดยเฉพาะเรื่อง อ่า มือที่สาม ที่คิดว่ามีมีมือที่สามเข้ามาเนี่ยนะ แต่ก็คุยกันได้นะเพราะยังรักกันอยู่นะ ในอนาคตข้างหน้าถือว่าความรักยังไปกันได้นะถึงแม้ว่าจะ เอ่อเขาเรียกว่ายังไงไม่มั่นใจว่าจะเอาไงกันแน่แต่ก็ยังยังไม่ไปไหนนะคะเพราะว่ายังรักกันอยู่เพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดจากันค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะสำหรับคนที่คบกันรู้สึกยังรักกันอยู่นะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิบากกรรมอย่างที่บอกมีโอกาสก็ชวนกันไปทำบุญ พากันไปพักผ่อนพักผ่อนบ้างไปเที่ยวบ้างก็ดีเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรเนี่ยอะไรคุยกันไม่ เข้าใจกันก็ค่อยๆคุยกันเนี่ยมันถึงขั้นจะทะเลาะกันหนักเลยนะคนที่มีคนที่คบกันเนี่ยเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะโดยเฉพาะเจ้าชาวธนูเอง ลดทิฐิลงบ้างนะคะในบางท่านบางบางท่านอาจจะเป็นม่ายที่คบกันเนี่ย เนี่ยคนรักเนี่ยบางทีอาจจะเป็นม่ายม่ายที่คบกันยังรักครอบครัวยังห่วงครอบครัวอยู่ เนี่ยคุณจะรักครอบครัวเขาไหมอะไรประมาณเนี้ย บางทีคุยกันเนี่ยมันติดปัญหาตรงพูดคุยกันสื่อสารกันนะคะสำหรับคนที่คบกันเนี่ย นะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวเป็นเรื่องจุกจิกหงุมหงิมเข้ามาเนี่ยนะ มันทำมันเหมือนกับทิฐิสูงเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ดังใจอย่างโน้นนี่นั่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะคะแล้วก็เรื่อง เสียอกเสียใจกับคิดว่ามีมือที่สามเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเอ่อ จุกจิกมากกว่าจริงๆยังรักกันอยู่นะคะ ถึงบางท่านจะแยกกันไปก็ตามนะคะแต่ยังห่วงครอบครัวยังมีความผูกพันกับครอบครัวอยู่ ปัญหาก็จะค่อยๆแก้ไขปัญหาปัญหาไปนะคะก็มีโอกาสจะดีขึ้นอยู่นะคะ นะมีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสไปพบปะ ครอบครัวมีโอกาสไปพักผ่อนตามที่ตัวเองตั้งใจไว้อยู่นะคะสำหรับคนที่คบกันแต่แต่ว่าในช่วงภาวะครึ่งปีหลังนี้เพราะนั้น การพูดจาก็ต้องมีสติหน่อยหนึ่งพยายามคุยให้เข้าใจกัน นะคะ อ่าค่อยๆคุยกันถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวที่มันทำให้ผิดหวังเสียใจกับมือที่สามเข้ามาก็ตามแต่มันยังไม่เด่นชัดนะคะ นะคะ ก็ถือว่ามีโอกาส นะตกลงกันมีโอกาสพูดคุยกันด้วยดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ทีนี้มาดูคนโสดบ้างสำหรับชาวธนูคนโสดจริงๆก็ เหนื่อยมากนะกับความรัก นะคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเขาชอบอยู่นะบางบางท่านไม่นะไม่ที่เข้ามาชอบชาวธนูเนี่ยหรือไม่ด้วยกันเนี่ย เขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ อ่าแต่เขาก็มีใจชอบอยู่นะชอบชาวธนูอยู่ชาวธนูจริงๆก็ชอบเขาอยู่ แต่ด้วยความที่ตัวเองเหนื่อยกับความรักมันเคยอดทนในเรื่องของความรักมาเนี่ย แต่ก็มองมองอยู่ว่านะคนนี้คู่แท้ของเขาไหมอ่ะคู่แท้หรือเปล่ามันใช่เนื้อคู่ไหมที่เข้ามาแต่ใจนึงก็รักใจนึงก็ยัง ยังเขาเรียกว่ายังขัดแย้งกับความรู้สึกตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จึงยังไม่ดีเท่าที่ควร นะ ความสัมพันธ์จึงยังไม่ชัดเจนอนาคตก็ยังไม่มั่นใจว่าจะคบกันไปได้ไหมแต่ถ้าคบกันไปก็มีโอกาสดีอยู่นะเพราะว่าต่างคนก็ต่างชอบอยู่มันติที่ชาวธนูอาจจะมีทิฐิอยู่บ้างเพราะว่าปัญหาที่ผ่านมารู้สึกมันหนักหน่วงมากกับอดีตที่ตัวเองเหนื่อยมาก เนี่ยอดีตที่ต้องทน อดีตที่ต้องแก้ไขปัญหาอดีตที่ต้อง มีปัญหารักสามเศร้าที่เคยผ่านมาที่มันเจ็บปวด ปัญหาเพิ่งจะสะสางไปหมาดๆนะสำหรับชาวธนูที่เป็นโสดเนี่ย แต่ก็ยังอยากจะ เจอคู่แท้อยู่นะชาวธนูเนี่ยรู้สึกชอบเขาอยู่แต่ตัวเองยังมีทิฐิพูดง่ายๆก็คือรู้สึกมันขัดแย้งกับความรู้สึก ใจนึงก็รักเขาแต่ว่าอีกใจนึงก็ยังดูๆไปก่อน นะคะแต่คนที่เข้ามาแน่นอนเขาชอบชาวธนูอยู่นะเขามีความสุขที่ได้ชอบแล้วก็เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมีความรับผิดชอบใจดี นะฐานะก็ถือว่าโอเคไปได้ นะอนาคตมีโอกาสอยู่นะถึงแม้ว่าจะ อ่าห้าสิบห้าสิบก็ตามแต่ก็ยังมีโอกาส ดีขึ้นคือมีโอกาสจะพัฒนาอยู่มันอยู่ที่ว่าชาวธนูจะ ลดทิฐิลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ดูดูกันไปความสัมพันธ์ถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ อนาคตมีโอกาสดีอ่าว่างั้นเถอะนะคะสำหรับชาวราศีธนู ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักนะคะก็คง ประมาณนี้นะคะ ท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะอย่าซีเรียสกับการดูนะท่านไหนที่มีความรักดีอยู่แล้วเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็นะ หรือดูเป็นแนวทางไป นะคะอย่าเคร่งเครียดนะคะ สรุปให้นิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ค่อนข้างจะเจ้าอารมณ์แล้วก็ทิฐิสูงทั้งๆที่ใจหนึ่งก็ยังรักอยู่ ใจหนึ่งก็ยังรักครอบครัวใจหนึ่งยังรักคนรักอยู่นะคะ ใจหนึ่งก็ยังรักครอบครัวอยู่ อ่าแต่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์มันเป็นวิบากกรรมเข้ามาบางทีเรื่องปัญหาต่างๆนี่มันหาทางแก้ไขอยู่มันแบกปัญหาความรักไว้หนักหน่วงมากกับปัญหารักสามเศร้าหรือปัญหาเข้าใจผิดส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาจุกจุกจิกจิกนะคะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย นะคะแต่ก็มีโอกาสเริ่มต้นที่ดีต่อกันมีโอกาสปรับความเข้าใจ นะคนรักเป็นอะไรที่ดีมากเป็นคนที่รักครอบครัวนะเป็นคนที่ไม่อะไรมากมายแต่คนที่มากมายก็คือชาวธนูนี่เองนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงวิบากกรรมเข้ามานะคะการพูดจา ต้องพูดให้เข้าอกเข้าใจกันมีโอกาสทะเลาะกันอย่างสูงนะคนที่คบกันเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามก็ยังรักกันนะมีโอกาสผ่านพ้นวิกฤตอยู่นะคะ นะส่วนคนที่โสดนะใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ทิฐิเพราะยังผ่านความเจ็บปวดมาเนี่ยมันเหนื่อยกับความรักแต่ก็ยังอยากเจอคู่แท้แต่คนที่เข้ามาเนี่ยเขารู้สึกชอบอยู่นะเขาชอบชาวธนูอยู่ความสัมพันธ์ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรแต่อนาคตมีโอกาสจะดีขึ้นอยู่นะคะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ โอเคนะคะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อ จะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ